ฝนตกนะคะ ให้เด็กๆออกมา เอ็กซ์ไซส์กันตรงลานข้างนอก ไหนมีใครบ้างนี่ วันนี้ไลลา ไอ้คีโม อาฟานเจ้าประจำ ลูกี้เริ่มสดใสร่าเริงแล้วค่ะ ลูกี้นี่อยู่น่าเป็นห่วงแต่ว่าเห็นวันนี้เขาดีดดิ้งเขาแจ่มใสร่าเริงแล้วก็โอเคหายห่วงแล้ว
แม่ป้าป้า
ยังดำ no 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 ช็อกโก้นี่ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ ลูกี้มาเร็ว อาฟานนี่มาเวียนจะกินนม กินไหม กินหมดไปขวดหนึ่งแล้วยังจะกินเลย
แม่นักฟันให้อ่ะ
เอาเลยค่ะ ใครมันยืนเยี่ยวแตกวะ ลูกี้ สนุกไหมลูกออกมาข้างนอกสนุกไหม ลูกี้เป็นลูกของแม่ลูซี่ หอมใหญ่อะไม่ยอมออกมาเลยติดแม่อย่างเดียวเอาออกมาเมื่อกี้นี่ก็ร้องหาแม่ ลูกี้กินนมไหมคะ ลูกี้เหมือนแพะตัวเมียเลยร่างกายบอบบางแต่จริงๆเขาเป็นผู้
งางงาง
ทำไมลูก ใครขี้ ใครอ่ะ อาฟานเหรอ เอ้ยกินแล้วก็ขี้แย ลูกี้สดใสร่าเริงแล้ว
ไม่กินแม่ไม่กิน